สวัสดีครับวันนี้นะครับพวมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสําหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดามพลาดเลยครับนี่ก็คือเบลโซ่กาแฟนะครับมีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง29ชนิดช่วยบารุงเรื่องสายตานะครับแล้วก็ลดความดันโลหิตรวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็นเอ่อตัวครีมเทียมนะครับจากน้ํามันรําข้าวนะครับแล้วก็ย่าหวานเราไม่ได้ใส่น้ำตาลอย่างนี้ครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แบบว่าใส่น้าร้อนนะครับใส่น้ร้อนนะครับใส่น้ำ ร้อนปุ๊บแล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลย,เลยนี่ครับว้าวชอบอะไรที่มันง่ายๆนี่แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่แล้วก็ชงเลยเพราะว่าละลายง่ายนะครับแล้วก็รสชาติดีเวลาไปไหนนะครับก็พกพาสะดวกยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับก็นี่เลยครับผูาจะชอบมากการดื่มกาแฟของเบสซลคอฟฟ่นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกําลังรวมไปถึงคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วแน่นอนนะแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วยนี่นะครับรสชาติแบบมันโดนน่ะคนรักกาแฟแล้วแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตานี่สําคัญมากเลยนะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นการที่เราทํางานน่ะดูมือถือบ่อยหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะ ตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเขา่าข้อหรือว่ากระดูกอะไรพวกเนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทําให้เขา่าข,ข,ข้อเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่แต่สำหรับบางคนนะครับที่บอกว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเราก็มีโกโก,โก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า เป็นตัวที่ใช้ครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็ได้โรงงานมาตรฐานนี้ได้รับรองการผลิตจากออยนะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก GMPHACCP จากหน่วยงาน BSI โรงงานผลิตแบบระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟเบลโซนะครับ คือแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักเราก็สามารถไปให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เอามาฝากแค่นี้เชียร์